อยู่บ้าน ผักชีมีไว้เขี่ยทิ้งอ่ะ แต่ที่นี่ผักชีคือเป็นของมีค่านะ เอาจริงปกติผมไม่กินผักชี แต่วันนี้พาผู้ช่วยมากินผักชี
มาทั้งบ้านเลยดูดิ
อย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าคนญี่ปุ่นเขาเข้าใจผิดเกี่ยวกับคนไทยก็คือ คนไทยแม่งชอบกินผักชีมากๆอะฮะ ที่ร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในร้านที่ออกเมนูแบบแปลกๆออกมา นั่นก็คือเบอร์เกอร์โคตรผักชีอยู่บ้าน ผักชีมีไว้เขี่ยทิ้งอ่ะ แต่ที่นี่ผักชีคือเป็นของมีค่านะ ก็ ไหนๆเขาออกเมนูไทยมาแล้ว เราเป็นคนไทยเราจะไม่ชิมก็ใช่ที่นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านชื่อว่า FRESHNESS BURGER เป็นร้านเครือเชนของที่ญี่ปุ่นนะ เป็นเบอร์เกอร์ที่ก็มีหลายอยู่หลายสาขานะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สาขา ฮอมมาจิ ก็เดินออกมาจากสถานีไม่ไกลเลยนะครับนี่ปกติผมไม่กินผักชี แต่อยากจะลองไง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงไปลองกินดู <laughs> มีถึงแค่เดือนหกวันที่สี่เท่านั้นนะฮะป่ะ มันมีแบบสิบเท่าราคามันต่างกันไหม
สิบเท่าเด็ สามเท่าคือเจ็ดร้อยห้าสิบหนึ่งเท่าหกร้อยห้าสิบห้าเท่าแปดร้อยห้าสิบไหนสิบเท่า
หนึ่งเท่า อ๋อ นี่ไงสิบเท่า ไม่ไหวว่ะสิบเท่าอ่ะ
สิบเท่าคือต้องเอามาคืนเองด้วยนะ
โอ้โห เอาสามเท่าก็พอไหม จะได้ไม่ฟูมฟายกันไป
ต้มยำกุ้งโปเตโต้
เออ อ่ะ ลองอันนั้นก็ได้
お待たせしました。
ใช่あのผักชี
パクチー。
チキンバーガーซัมไบเดส
はい、グリーンカレー。
อ๋อ
ガパオグリーンカレー。
เอาอะไร
เอา green curry
グリーンカレーのさんばい。
ใช่
はいあとต้มยำกุ้งโปเตโต้
แล้วก็
トムヤムクンポテトのセット。
そう
ドリンク、
อ๋อดริงก์
ドリンクとポテトのセット。と、セットにプラスごじゅうえん。
はい以上です。
以上で
えっと、一つのセットでよろしかったですか？
はい
はい。
はい。
パクチーのチキン、パクチーチキンバーガーのグリーンカレーが一つと、セットのトムヤムクンのポテトと、セットのコーラゼロがお一つ。お会計がせんさんびゃくえんです。
ถามตอนมาเสิร์ฟก็ได้ <laughs> เขาจะมาเสิร์ฟใช่ไหม
ก็ต้องมาปะ
FRESHNESS BURGER ก็เป็นร้านฟาสต์ฟู้ดที่มีหลายสาขาในญี่ปุ่นนะ มาที่นี่มาลองผักชีอย่างเดียวเลย แต่นอกจากผักชีแล้วเขายังมีมันฝรั่งทอดรสต้มยำกุ้งด้วย แต่ให้เดาน่าจะรสชาติเหมือนมันฝรั่งคลุก ผงมาม่า แต่ว่าจากเสียงลือเสียงเล่าอ้างเขาว่ากันว่าที่นี่นั้น ค่อนข้างเข้าใจรสชาติแบบไทยๆอยู่นะ ก็เขาก็จะมีผักชีตั้งแต่หนึ่งเท่าสามเท่าห้าเท่าสิบเท่านะฮะ คือสิบเท่า ไม่สามารถใส่ในเบอร์เกอร์ได้เป็นถ้วยแยกมา เราว่ามันจะไร้สาระเกินไป เอาจริงแม่งก็ไร้สาระตั้งแต่หนึ่งเท่าแล้วล่ะ คนไทยเราไม่กินผักชีกันขนาดนั้นถ้าไม่ได้อยู่ในก๋วยเตี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวก็ลองดูว่าสามเท่าจะเป็นยังไง นี่สามเท่าคือแบบ basic basic เอาจริงปกติผมไม่กินผักชี แต่วันนี้พาผู้ช่วยมากินผักชีเยอะ เดี๋ยวก็จะแบ่งผักชีออกไป น้ำจิ้มก็มีหลายอย่างนะ ซอสแบบ มีสีราชาด้วย มีซอสแบบ เผ็ดนรกนะฮะ แล้วก็ อันนี้ อะไรก็ไม่รู้อะ อินเดียเหรอ
上向いて歩こう。涙がこぼれないように思い出す春の日。
きました。きゅうばんのお客様。
ครับ
さんばいのグリーンカレーとトムヤムクンのポテトになります。ごゆっくりどうぞ。
はいกลิ่นกลิ่น กลิ่นเหมือนร้านข้าวมันไก่เลยตอนนี้ กลิ่นเหมือนร้านข้าวมันไก่เลย กลิ่นผักชีเวลาโดนอะไรร้อนๆน่ะแล้วกลิ่นมันแบบอโรมาขึ้นมา เป็นกลิ่นที่ไม่ได้เหม็นนะแต่เป็นกลิ่นที่แบบ คุ้นเคยอ่ะ
สำนึกรักความเป็นไทย
เออ เออก็เข้าใจแล้วที่คนญี่ปุ่นแบบเห็นผักชีแล้วก็นึกถึงไทยเพราะแบบร้านอาหารต่างๆพอมันจะมีผักไทยเอ้ยผักไทยวะผักชีแล้วก็แบบพอโดนความร้อนมันก็แบบระเหยขึ้นมา อ่ะไหนเดี๋ยวจะลองขอลองชิมดูก่อนนะฮะ สำหรับ เบอร์เกอร์ ผักชีสามเท่าอันนี้สามเท่านะคือ basic basic ร้อนมากคือพอสั่งปุ๊บเขาก็เอาลงทอดให้ใหม่เลย กลิ่นร้านข้าวมันไก่มากๆเดี๋ยวลองชิมดูก่อน
มาทั้งก้านเลยดูดิ
ก็ติดปากไม่ได้แย่แล้ว เหมือนผักชีมันไม่ได้มีรสหรือกลิ่นแรงเหมือนบ้านเราจริงๆ
นั่น
อืม มันยังมีกลิ่นบางๆแต่ว่า คือรสอ่ะก็เหมือนผักกาดผักกะหล่ำอะไรอย่างเงี้ยเลยผมว่าไม่แย่อะอร่อยเลยแหละ
เนาะ
แล้วตัวเนื้อเขาก็ทอดไก่เขา
กินแค่ผักชีดิ
เนี่ย คือดมเดี่ยวๆแทบไม่มีกลิ่นเลย
น่ะ
อืม คือตัวผักอะแทบไม่มีรสอะไรเหมือนกับ เหมือนผักกะหล่ำเหมือนอะไรเงี้ยเออพอมันอยู่ในเบอร์เกอร์มันเข้ากันนะ เข้ากับมะเขือเทศเข้ากับอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวแบบตัวไก่เขาก็ทอดแบบกรอบกรอบ อาจจะเลอะเทอะนิดหน่อยพอที่พูด <laughs> รู้แล้ว พอมันมีไก่ทอดอ่ะ ข้าวมันไก่ทอด <laughs> รสชาติเหมือนข้าวมันไก่ทอด
เออเขาน่าจะทำเขาน่าจะทำน้ำราดเป็นข้าวมันไก่เนอะเต้าเจี้ยวอ่ะแบบ
แต่น้ำน้ำราดเราก็อร่อยเนาะมันก็ทำให้รู้สึกเป็นเบอร์เกอร์แต่จริงกินผักชีขนาดเนี้ยปกติอยู่เมืองไทยไม่กิน
อืม
แต่นี้คือโอเคเลยใช้ได้อร่อยกว่าที่คิด อ่ะเดี๋ยวลองแบ่งคนอื่นชิมบ้างส่วนอันนี้เป็น
ลอง
potato เป็นมันฝรั่งทอด รส ต้มยำกุ้งอ๋อกี้ลืมบอกไปว่าตัวเบอร์เกอร์เป็นซอสแกงเขียวหวานนะฮะคือเขามีให้เลือกสองซอสก็คือซอสกะเพรากับแกงเขียวหวานกินเข้าไปไม่ได้รู้สึกว่าเป็นแกงเขียวหวานเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าซอสมันอร่อย ส่วนนี้คือต้มยำกุ้ง
ไม่มีความเป็นต้มยำกุ้งเลย
เปรี้ยวๆนิดนึงเหมือนมันฝรั่งทอดเปรี้ยวๆกินผักชีปะ
กิน
อืม
กินได้แต่ไม่เคยกินเยอะขนาดนี้
อ่ะ
<laughs> นี่ น่ากิน ว้าว
เป็นไง
ก็ผักชีอ่ะเอาจริงถ้าคนญี่ปุ่นที่แบบเขาไม่เคยได้กินอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะตกใจอ่ะ <laughs> เพราะขนาดคนไทยเองก็ยังรู้สึกแบบว่าหึนิดนึงเออแต่มันเหมือนข้าวมันไก่เนาะเอาไปทำขายบ้างไหมก็แปลกดีอร่อยดี
อ่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ผู้ชอบกินผักชีลองชิมดู
ก็ประมาณเหมือนที่โรยหน้าข้าวมันไก่อะไรเล็กน้อยไม่ได้เยอะไม่ได้เหมือนกับต้องแกล้มน้ำพริกอะไร
อืม อืมจริงๆอร่อยกว่าที่คิดนะตอนแรกคิดว่ามาแล้วจะกินไม่ได้เลย
อืม ใช่ อร่อยกว่าที่คิด คือมันเข้ากับไอ้น้ำราดอะ
อืมซอสของเขาอ่ะมันเข้ากับผักชีมันก็เดี๋ยวขอกินซอสชัดๆอีกทีนึง
ไอ้เบมดิ อันนั้นอะกินก้านผักชีลงไปหนึ่งก้านเลย
มีความแกงเขียวหวานเหรอ
อืม
ปกติแกงเขียวหวานใส่ผักชีไหม
ก็เอาไปราดได้
ก็วางโปะไว้เฉย
วาง
คือมากินด้วยความรู้สึกที่ว่าไม่อร่อยแน่ๆ แต่กินเข้าไปมันอร่อยนะ คือไก่ก็คือทอดใหม่ไก่อ่ะอร่อยเลยแล้วก็ราดซอสแกงเขียวหวานที่แบบ
ไม่ไม่
เป็นซอสที่อร่อย ถือว่าเป็นซอสที่อาจจะไม่เหมือนแกงปกติอะแต่เอามาทำเป็นซอสมันก็มีความแบบ ข้นๆ แล้วมันก็เข้ากับผักชีดี ตัวผักชีไม่ได้มีกลิ่นอะไรแรงมากแต่ว่า ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นผักกาดแก้วที่อยู่ในเบอร์เกอร์ได้ เออเข้าท่า คือกินเข้าไปรู้สึกถึงความเป็นไทยจริงๆอ่ะ ไม่ได้รู้สึกแบบไทยปลอมๆกินเข้าไปแบบ เอออยู่ร้านข้าวมันไก่ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำให้อร่อยได้ คนไทยประทับใจ ไม่ได้พูดเล่น แต่กลับกันของง่ายๆอย่างเฟรนช์ฟรายที่เป็นรสชาติต้มยำกุ้งกลับไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ อืมเหมือนเฟรนช์ฟรายเปรี้ยวอ่ะ กินได้เฉยเลย เกิดมาสามสิบกว่าขวบเพิ่งเคยนั่งกินผักชีเป็นจริงเป็นจังขนาดนี้ ตอนนี้พอทุกคนระดมกินผักชีไปหมดแล้วเหลือแต่ ตัวขนมปังไก่แล้วก็ซอส ผมรู้สึกเค็มนิดนึง คือตัวผักชีอ่ะมันจะช่วยตัดความเค็มไปอ่ะ พอผสมกันนะมันโอเคนะ แต่พอผักชีหมดไปแล้ว ตอนนี้เริ่มเค็มนิดนึง เออเขาน่าจะทำไว้สำหรับกินด้วยกัน ก็มันเบอร์เกอร์เนาะ ราคานะฮะเบอร์เกอร์ ผักชีสามเท่าเจ็ดร้อยห้าสิบนะฮะ บวกกับ add-on เป็น มันฝรั่งกับน้ำก็รวมๆแล้วก็พันสามประมาณสองร้อยกว่าบาท ก็ราคาประมาณกินเบอร์เกอร์บ้านเราเลยคือตัวอันนี้จะมีถึงแค่เดือนหน้าเท่านั้นนะฮะ ต้นเดือนหน้าน่าจะวันที่สี่ ก็จะเป็นโปรที่แบบคิดขึ้นชั่วคราว แต่ว่าร้านนี้คือจะมีแบบ อะไรที่เกี่ยวกับไทยมาตลอด ก็ถือว่าเป็นร้านที่แบบทำ รสชาติไทยๆได้ค่อนข้างโอเคติผักชีบ้านเราจะมาแค่ใบจะเด็ดเด็ดใบมาเพื่อแบบวางประดับอะไรเงี้ยเราก็เขี่ยออกไปอย่างง่ายดายแต่นี่คือมาทั้งก้าน เอาจริงน่าจะเพิ่งเคยกินก้านผักชี <laughs> มันอร่อยเหมือนกันนะ <laughs> กรุบกรุบดี เดี๋ยวกลับไทยไปกินผักชีเลยผักชีไทยอาจจะรสชาติไม่ไม่ไม่อ่อนขนาดนี้หรือเปล่า พูดง่ายๆคือรสชาติแบบผักชีผู้ดีอ่ะ
เออเออใช่ใช่
เออ ผู้ดีมีความผู้ดีอยู่ คนญี่ปุ่นก็น่าจะกินได้สำหรับคนที่ไม่ได้คุ้นชินกับผักชี
อืม
เพราะจริงก็มีคนญี่ปุ่นที่เขาชอบกินผักชีมันเลยมีเมนูนี้ไงแบบว่าไปสั่งอาหารไทยก็สั่งผักชีเพิ่มอะไรเงี้ยบ้านเราไม่เคย <laughs> กินผักชีคือมีไว้เคียร์ถ้าใครอยากลองก็มาลองได้ที่ FRESHNESS BURGER แต่ว่ามีถึงแค่เดือนหกนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้เขาก็คงมีโปรโมชั่นอะไร แบบนี้ออกมาอีกนั่นแหละ ถ้ามีโอกาสก็จะมาลองชิมเพราะว่าตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าเออรสชาติเขาใช้ได้นะ แต่ว่าเห็นไอ้แบบสิบเท่าอ่ะคือมันไม่ไม่สามารถยัดไปในเบอร์เกอร์ได้ก็คือมันมันวางเลอะมาตรงขอบขอบแล้วก็มีกระปุกให้กระปุกหนึ่ง อันนี้มันก็จะเกินไปหน่อยนะมันจะเกินความเป็นเบอร์เกอร์ไปหน่อยแล้วก็สำหรับใครที่แบบชอบจริงๆก็อาจจะกินได้นะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าเดือนนี้อยู่ญี่ปุ่นทั้งเดือนเลย กลับจากนี้ไปเดี๋ยวไปโอกินาวาต่อกินไอ้นี่ก็คิดถึงอาหารไทยเหมือนกันนะ เริ่มรู้สึกอยากกินข้าวมันไก่ขึ้นมา ไปร้านหลิวเตอร์หัวไหม
ไม่เอา
โอซาก้ามีร้านอาหารไทยชื่อว่าร้านหลิวเตอร์หัวอยู่ ก็ชาวโอซาก้าจะเข้าใจกันนะพูดว่าไปหลิวเตอร์หัวคือไปกินอาหารไทย โอเคตรงนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ตอนนี้ผมน่าจะมี ผักชีติดฟัน อืม
ชีวิตของเราพอใจแล้ว อิหยังเดสกา อิหยังเดสกาแค่มีเธอกับฉันก็พอแล้วนะ